ตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีเหตุการณ์ใหญ่ๆเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เยอะมากๆเลยนะครับและแน่นอนว่าเวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็จะไปหาใน Google
ค่ะ
ไป search ว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันเขาทำยังไงกันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณ search อะไรใน Google บ่อยสุดครับเริง
<laughs> ของเอิงมันไม่ได้เกี่ยวกับสถานการณ์เหตุบ้านการเมืองเลยค่ะ
เออแต่ว่า
คาเฟ่แถวทองหล่อ สองพันยี่สิบ
นี่คือบ่อยสุดตลอดทั้งปี
นี่คือบ่อยที่บ่อยที่สุดใช่ค่ะ
เพราะว่ามีคาเฟ่ใหม่ๆเกิดขึ้น
ถูกต้องแล้วก็จะแบบเปลี่ยนปีไปเรื่อยๆ
ส่วนเรา
สองพันสิบเก้า
เออ
สองพันยี่สิบ คุณกฤษนะคะ
ลองดู ว่าจะติดโผหรือเปล่านะ
ค่ะ
ส่วนของผมนี่โปรโมชั่นโรงแรมพูลวิลล่าราคาถูก
เอาจริงๆนะ การ search Google เนี่ยไปดูประวัติจะบอกเลยว่าคนคนนั้นนิสัยเป็นยังไง
<laughs>
นี่ชอบเที่ยว
เออ
สายหวาน
เออสายหวานชอบชิลนะครับแต่ว่าคนไทยครับ
<laughs> อ่ะ
search Google ตลอดปี สองพันยี่สิบ ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นสกู๊ปนี้แล้วจะดีใจเพราะว่าติด
ค่ะ
top เลยคือเราไม่ทิ้งกันแล้วก็คนละครึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐนะครับเราไปติดตามครับว่าคนไทยนั้น search Google อะไรบ่อยที่สุดและที่แน่ๆครับละครของ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ติดโผด้วยถึงสี่เรื่องไปติดตามกับคุณ nitis นาเจริญครับ
สวัสดีชาวโซเชียลทุกคนใกล้จะสิ้นปีแบบนี้หลายคนทราบหรือเปล่าว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ของคนไทยเราที่ผ่านมาเราผ่านเหตุการณ์สำคัญอะไรมาบ้าง ถ้างั้นวันนี้ผมจะพาไปดูผ่านคำค้นหายอดนิยมมากที่สุดในเว็บไซต์ของ Google นะครับ ซึ่งหลายคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว ถ้างั้นไปดูกันเลยครับ
และคำที่ถูกค้นหาใน Google มากที่สุดของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผ่านสายตาและการค้นหาของผู้คน สิบ อันดับได้แก่ นี่เลย สิบ อันดับที่ Google เปิดเผยออกมานี้ ไหนใครเคย search หาคำว่าอะไรบ้าง แน่นอนว่าอันดับหนึ่ง คำว่าเราไม่ทิ้งกันถูก search หามากที่สุด ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจะได้รับเงินจำนวน ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือนและสำหรับปีนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และการดำเนินธุรกิจของประชาชนทั้งประเทศ คำว่าโควิด สิบเก้า จึงติดอันดับที่คนไทยค้นหามากที่สุด จนทำให้โครงการของรัฐบาลได้รับความนิยมกว่า ห้า อันดับ ไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกัน คนละครึ่ง เยียวยาเกษตรกร เราเที่ยวด้วยกัน และลงทะเบียนรับเงินค่าไฟ
อย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยรอบโลกเลย เราก็จะรู้ว่าอันดับหนึ่งหรืออันดับต้นๆในแต่ละประเทศเนี่ยแน่นอนโควิด สิบเก้า แทบจะไม่มีประเทศไหนที่ไม่มีคำว่าโควิดติดอยู่ในนั้นเลยใช่ไหมคะ จริงๆคำที่คนไทยค้นหามากที่สุดนะคะ อันดับหนึ่งปีนี้คือเราไม่ทิ้งกันค่ะ อันดับสองคนละครึ่ง อันดับสามก็คือโควิด สิบเก้า ตอนแรกๆเนี่ยเมื่อโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเนี่ยคนก็เริ่มค้นหาว่าโควิด สิบเก้า คืออะไรใช่ไหมคะ คนก็ค้นหา information เป็นแบบ knowledge เป็นความรู้ปกติธรรมดาว่า เอ๊ะ โควิด สิบเก้า คืออะไร แต่พอเราเริ่มรู้ว่าโควิด สิบเก้า คืออะไร คนก็ค้นหาว่า แอลกอฮอล์ล้างมือทำเองได้ยังไง เอาเอ่อแมสทำเองได้ไหม ใส่แมสยังไง วิธีป้องกันโควิด สิบเก้า ทำยังไง หรือตรวจเช็คร่างกายเราจากโควิด สิบเก้า เป็นยังไง พอคนเริ่มมีความรู้เหล่านั้นใช่ไหมคะ step ถัดไปเราต้องอยู่บ้าน เรามีล็อกดาวน์ คนก็ค้นหาว่าเคอร์ฟิวคืออะไร คนก็ค้นหาว่ามาตรการช่วยเหลือคืออะไร หรือเริ่มค้นหาว่าอยู่บ้านทำอะไรดี มีสูตรอาหารน่าสนใจอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนประเภทข่าวที่คนให้ความสนใจอยากรู้ต่อเหตุการณ์ใหญ่ๆที่เกิดขึ้นก็ค่อนข้างหลากหลาย โดยอันดับหนึ่งคงหนีไม่พ้นความกลัวจากโรคระบาดโควิด สิบเก้า ที่ทำเอาคนไทยแทบไม่กล้าออกจากบ้าน หลายคนต้อง work from home และก็นับว่าเป็นโรคที่คนสงสัยแล้วก็อยากรู้มากที่สุด เพราะถือเป็นโรคอุบัติใหม่ที่ทั่วโลกต้องรับมืออย่างหนักหน่วง แม้แต่อดีตผู้นำสหรัฐอเมริกาอย่างโดนัลด์ทรัมป์ก็ยังติดโควิด สิบเก้า แน่นอนว่านั่นย่อมส่งผลให้การเมืองในสหรัฐร้อนแรง จนติดคำค้นหายอดนิยมไปด้วย อย่างคำว่า ยู เอส Election สองพันยี่สิบ ที่ล่าสุดโจไบเดนผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากพรรคเดโมแครตกลายเป็นผู้นำสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบหก ชนะโดนัลด์ทรัมป์ ส่วนข่าวสะเทือนขวัญและก็อุบัติเหตุในบ้านเราที่คนสนใจเหตุการณ์เสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ที่จังหวัดมุกดาหารที่ตอนนี้ผ่านมากว่า เจ็ด เดือน นับตั้งแต่วันที่น้องชมพู่หายตัวไปก็ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์กราดยิงโคราชที่ทำเอาคนไทยตามติดภารกิจของเจ้าหน้าที่ในการจับกุมตัวผู้ก่อเหตุแต่ท้ายที่สุดก็มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ขณะที่ข่าวรถไฟชนรถบัสก็ทำเอาสะเทือนใจไม่แพ้กันมีผู้เสียชีวิตพุ่งกว่า ยี่สิบ คนทำเอานักวิชาการประชาชนถกถึงปัญหาการจัดการจราจรทางข้ามรถไฟว่าอันตรายหรือปลอดภัย อ้อแล้วคนไทยอยากรู้วิธีอะไรมากที่สุดก็นี่เลยทั้ง สิบ อันดับก็คงจะเป็นผลพวงมาจากโควิด สิบเก้า ที่คนไทยต้องหาวิธีรับมือกับการดำเนินชีวิตการรักษาสุขภาพตัวเองเป็นส่วนใหญ่ ปิดท้ายที่ความบันเทิงคอละครคำค้นหายอดนิยมที่คนไทย search ดูละครซึ่งละคร จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ติดโผถึง สี่ เรื่องไม่ว่าจะเป็นเนื้อในเกมรักเอาคืนเริงริตาและไฟสิ้นเชื้อ
ไหนครับใคร search หาคำว่าอะไรบ่อยมากที่สุดใน Google นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆ Google เนี่ยหลายคนใช้ค้นหาข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ไม่ว่าจะค้นอะไรก็เจอ ไม่ว่าจะหาอะไรก็ไม่ผิดหวังนะครับ ก็เลยทำให้ Google เนี่ยกลายเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยนิยมใช้กันมากที่สุด ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่ใช้ Google ในการค้นหา แต่ว่าไม่ได้ค้นหาข้อมูลนะครับ ค้นหาความรักครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ไงครับชาวโซเชียลมีใคร search ข้อมูลตามที่คุณมอสเขาได้รายงานไปหรือเปล่า
ค่ะ เออว่าหลายคนนะคะ เพราะว่าหลายคนอยากจะดูรายละเอียด
ฮะ
อันนี้คือเป็นสิทธิ์ของของประชาชนคนไทยทุกคน
ครับเดี๋ยวรอยต่อ สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด คนละครึ่งก็คงจะ search กันเยอะอีก
ใช่
ใช้อย่างไรเพราะบางคนยังไม่เคยใช้สิทธิ์
วันไหนกี่โมงอะไรยังไงนะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับช่วงหน้าครับ